ปาดเบิ่งเห็ดหน้าแหล่ดอกนี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เฒ่าแล้วจ้า เฒ่าแล้ว เบิ่งดอกนี่ แม่นบ่นี่ อื้อหือ พุ้นน่ะ ฮะ นั่นล่ะ ของแซ่บ นั่นบ่อีกบ่นี่ ห้อยคน อู้ นี่เด้ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ นี่เด้ พี่นะจ้า พี่ ได้บ่นี่ อื้อหือ นี่ได้อยู่จ้ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดกับ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้า มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง จากดอกหนึ่ง บ่ได้เอาฮอดถุงมือมาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ใส่อีกดอกหนึ่งเด้ ดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ เพียบเลย เพิ่นได้ฝน บ่จ้า เห็นเห็ดแล้วบอกจอยนำเด้อ ตาฝาดตาฟาง เฒ่ามาละ จะไปหาซื้อวิตามินมากินบำรุงสายตาอยู่จ้ะ ไปหาทางอื่น เบิ่งดอกนี่เพิ่นน่ะ อ๋อเนาะ ดอกนี่ปล่อยแมงเพิ่นกินซะ <laughs> จ้า ดอกหนึ่ง เมื่อกี้มุดออกข้างใน เพิ่นบ่ได้เปิดกล้องให้เบิ่ง มุดคักมุดแน่ จากดอกหนึ่ง มุดคักมุดแน่เว้ย <laughs> ดอกน้อยๆ น่ะก็หลายอยู่จ้ะ เบิ่งดู เห็ดแดง ใส่ดูดอกนี่ โอ้ย ให้เจ้าป่ามันกินซะจ้ะ สักจนเตียนแล้ว กินแซ่บกินนัว ดูตรงนี้ ขาดซ้ำซะเนาะ พุ้นดอกหนึ่งอยู่ใต้พุ้น เก็บหม่องละดอกสองดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เที่ยวลุกเที่ยวนั่งจนตาลาย ใครก็บ่มีให้เล็มอยู่นะจ๊ะเนาะ โอ้ย พี่นะ ข้างในพี่นะ โอ้ พี่นะ เห็นบ่ละใจนำจอยบ่ ใส่ แต่ว่าดอกยังอยู่ต่อหน้าพุ้นเดียวกัน โอ้ย มันทาฝนสิสะลงมาสิ หัวจอยเปียกคักอยู่นี่ มืดมาแล้ว เดี๋ยวแดดเดี๋ยวมืดอยู่นี่แหละ เดี๋ยวตกเดี๋ยวบ่ตก พุ้นนะจ้ะ งามอยู่ เห็ดสี่ดอกหญ้าครึ่งกะตา อู้ พุ้นนะจ้ะ อีกดอกหนึ่ง เนี่ยไปเห็นอยู่พี้นะ โอ้ พุ้นนะ ดอกหนึ่งอยู่พุ้น ได้อยู่ ได้อยู่ ฝนกำลังตกลงมาใส่ เห็นบ่พุ้นน่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดกับ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้า พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแน่นี่ โอ้ย เจ้าก็จะมันเกิดจนว่าพังว่าแตกหมด เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ ขาเพิ่นน่ะ อันมันแตกอยู่แล้วเด้อจ้ะเด้อ พุ้น <laughs> เอาเสย หาต่อจ้า เบิ่งนางงามดอกนี่ สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดเลยพุ้น เบิ่ง โอ้ย งามขนาด สุดยอดอีหลี เลิศขนาดจ้ะ เลิศขนาดดอกนี่ หาต่อบัดนี้ คันบ่เห็นสีเพิ่นนี่ก็บ่รู้ว่าเป็นดอกเห็ด เอา ดอกน้อยก็อยู่นำกันจ้ะ ข้างล่างเพิ่นเด้อ ลมแฮงแฮง เฮ้ย ส่ำนี้ละกำลังแซ่บไงนี่ พุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดตุปุอยู่ <laughs> อ้วนดีขนาดจ้ะพวกนี้ โอ้ย ปานดอกไม้ ปานดอกไม้อีหลี <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย ปานดอกไม้อีหลี โอ้ย เบิ่งนะ เลิศขนาดเลย ตั้งโมกโกกก็ พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่งตั้งอยู่ข้างในพุ้น เอาได้จังได๋เฮา ไป มุดไป มันมุดมาเจอเห็ดเฒ่าซะล่ะ โอ้ย โอ้โห บ่เฒ่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามอีหลี สวยงามคักจ้ะพุ้น หลาย บ่มีเฒ่าจ้ะ เลิศขนาด โอ้ย สุดยอดอีหลี ดอกนี่ดู เอาไว้ซะ พี่มาเอาดอกพี่เบิ่งแน่นี่ สุดยอดเลยนี่ โอ้ย แข็งอยู่จ้ะ แข็งอยู่ ดูอาจจะขี้เหร่แต่ว่าแข็งดีขนาดจ้ะ ปะโถ สีสันเจ้าแม่ จนว่าหัก ดอกนี่จ้ะ ดอกนี่พุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอดขนาด ใส่ดู โอ้โห สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอด อ่อนๆ เลย <laughs> แกงแซ่บแล้วบัดทีนี้ เบิ่งดอกนี่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ เบ้ย อ้าว สุดยอดบ่พุ้นน่ะ เหลืองอร่ามงาม โอ้ย สีสันสวยสดใสขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เลิศสุดยอดเลยเบิ่งนะ คักขนาด เบิ่งสีเพิ่น สีงามขนาด ดอกตุ่มๆ เจ้าเด้อ โอ้ย เลยสิหัก หักซ้ำ ซ่าง โอ้ย เห็ดหน้าแหล่นี่จั่งแม่นมันอวบมันงามซะเนาะจ้ะเนาะ เลิศอีหลี <laughs> เป็นไง สุดยอดอีหลีเลย เป็นหยังคะ เห็ดมันปูพ่อแม่พี่น้อง โอ้ พี่นะ งามขนาด จนว่าดอกแตกดอกพัง แค่นี้แหละจ้ะ ใช่ ดอกสองดอกสามดอกทั้งพี่ โอ้ย สวยงามแต่ละดอกเพิ่น เอาดินออกจักหน่อยกัน โอ้ พี่ดอกหนึ่งอยู่ข้างในพี่ อ้าย ออกมา นี่ เอา แตกหัก ดอกหนึ่ง ดอกก็งามอยู่ ขี้หายก็มานำ บ่เบิ่งดีๆ ก็บ่เห็นเพิ่นดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่จ้ะ โอ้โห กว่าจะใหญ่ขึ้นมาได้ คนย่างเตะย่างแตกย่างพังหมด กว่าจะโผล่ขึ้นมาได้ กว่าจะได้ฝน เนี่ยเต็มกระตาเลยบ่ <laughs> แม่จะอยู่ข้างล่างพี่ คันบ่เหลืองอีหลีนี่จ้างก็บ่เห็นได้นี่ เตะพังเหยียบเละหมดได้นี่ แม่จ้ะพุ่นน่ะ โอ้ สามดอก สี่ดอกกับดอกแรกนั่นที่จ่อขึ้นมา แม่นี่ โอ้ พุ้นน่ะ สวยอยู่ ดอกนี่ ดอกนี่ โอ้ อื้อหือ สวยงามยิ่งกว่าทางสวีเดนเพิ่นเลยตัวนี้ ต้องเบิ่งคักๆ เบิ่งดีๆ นำหญ้าอันนี้มันเบิ่งบ่ค่อยเห็นจ้ะ ตาละฟางตาลายอยู่ เบิ่ง <laughs> โอ้ย เจ้าก็เด้ เจ้า สุดยอด <laughs> น้อยๆ แน่ๆ ก็อยากเกิดขึ้นมา ใส่ดูเจ้านะ โอ้ย นี่ก็เลิศขนาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เฮ้ย สุดยอดเลย อ่อนๆ อวบๆ โอ้ย <laughs> จะแม่นลาวงาม ดู ปะโถ เลิศสะแมนแตน <laughs> เลิศอีหลีจ้ะ โอ้ย เลิศขนาดตะกร้า ปาดติโถ มึกสองดอกนี่จ้ะ มันน่ะ โอ้โห สวยงามขนาด สวยงามอีหลีจ้ะ เบิ่งเนี่ย โอ้ย สุดยอดเลย ใส่ดู โอ้ ติโถ อ่อนดีขนาดจ้ะ ปิดไปทางนี้ ดอกนี่ โอ้ย เน่าแม่จ้ะ โอ้ กินฮอดดอก เอา ได้ดอกเดียว อันนี้ยังได้อยู่ โอ้ย เอา มุดออกไปก่อนจ้า เบิ่งแน่ เอา คือเป็นกลุ่มน้อยๆ จ้า มันอยากเกิดคัก งัดแล้วก็ต้องเอาขึ้นมาหมด คนน่ะยังขี่รถเข้ามาในป่าอยู่แม่จ้ะ เห็นบ่นี่ พี่ จ้า เบิ่งนะ โอ้ พี่ มาแอบเกิดอยู่ใต้พี่ เลิศขนาด มีอีกบ่จ้า ในกอไม้ ในกอไอ้นี่ เอ้า โอ้ ขาด เอาจังใดล่ะ จะแม่นเจ้าเกิดจังใดดอกเว้ย ไป หาต่อ โอ้ มาเบิ่งกลุ่มนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้า พุ้นน่ะ เอ้า หนาม บ่ได้ใส่ถุงมือมา ฟ้าวนำเห็ดหลาย ยังมีให้ได้เก็บอยู่จ้า เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ พี้มาเบิ่งพี้ สองดอก โอ้ย ขาแตกหัก เกือบ โอ้ย คักบ่จ้ะ ดอกหนึ่งอะ ดอกน้อยๆ เอา ขึ้นมา ขึ้นมาซะ ใช่ล่ะ เป็นกลุ่ม ดอกน้อยๆ นี่เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มอยู่ อันนี้บ่ได้ น้อยโพด พี่ พี่นะ ต้องเบิ่งดีๆ เด้อนี่จ้ะ เบิ่งบ่ดีนี่บ่เห็นเลยแหละนี่ โอ้ย อันนี้ก็ ตัวสิผุดโผล่ขึ้นมาได้ ฮอยคนเหยียบเอากระพองกัน พี่จ้ะ ก็ผุดขึ้นมา ตัวโผล่ขึ้นมาได้ เอาออกเถอะ ขี้เหงื่อ หลายอยู่เด้อจ้ะ บ่แม่นว่าบ่หลายนี่ ก็มีทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ ผสมผสานกันไป ใส่ทางนี้ ดอกนี้ นี่ก็เอา มานำกัน พี่จ้า ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกน้อยๆ นี่เพียบเลยนี่ น้อยๆ กำลัง ก็พอเป็นตาเก็บแล้วล่ะจ้ะ ก็บ่ถึงกับว่าน้อยหลาย จังซี้ เอาแตก ก็บ่แม่นว่าน้อยหลายจนสิเก็บบ่ได้ โอ้ สองดอก มาเล็ม มาเล็มพี่น้อง มาซอยจอยเล็มเห็ดนะ เล็มจนดับแนวคือว่าติ บ่ดับแนวเด้อจ้า ได้หลายคักอยู่ ดอกน้อยดอกใหญ่ก็แซ่บคือกันนั่นล่ะ ฮะ นี่เก็บส่ำใดก็เก็บส่ำนั้น ตามอัธยาภาพของเห็ด ใส่ละจ้ะ กี้นี่เห็นอยู่ทางพี้ละนี่ ตามอัธยาภาพของสภาพดิน ดินชุ่มฉ่ำ เห็ดดอกเห็ดก็ใหญ่ เห็นบ่นี่จ้ะ ดอกเล็กดอกใหญ่ฟาดเรียบพ่อแม่พี่น้องเด้ บ่ดับแนวดอก อย่าตื่นเต้นว่ามันจะดับแนว จ้ะ กลุ่มหนึ่ง เคลียร์กระหลุดเปาะๆ ออกมาโลด มีอีกบ่ เด้ ก็มีพอได้เก็บอยู่ เห็นว่าก็เด้ ดอกนี่ก็จนว่าเปื่อย เปื่อยคนเนาะ เหยียบเพิ่น มันดอกน้อยแล้วก็จะพ้นตีนพ้นมือคนขึ้นมาได้ เอา ฮะ เคลียร์จนดอกเห็ดพัง เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เลิศบ่คลิปนี่ คลิปแป๊บๆ ก็ได้หลายอยู่แล้วจ้ะเด้อ พุ้นนะจ้ะ มันสิเบิ่งคักๆ เหลือบมาเห็นดอกนี่ พุ้นน่ะ เอ้ย อย่าว่าบ่ใหญ่ได้ ใหญ่อยู่ เห็นว่าก็ได้ เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ได้เคิ่งกะต่าเลยบัดเทื่อนี้ คลิปนี้จอยขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วจ้า ไป คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แหละจ้า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ้าเด้อ ร่ำรวยสุขคนจ้ะ ได้แกงใหญ่อยู่ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ